วันนี้วินจะมาทำกระทงลูกเป็ดนะครับใจให้ผมด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ มี ชุบน้ำนะครับ แล้วก็มีกรรไกรด้วยนะครับ มีมีดคัตเตอร์ครับ มีกาวครับ แล้วก็มีแม่พิมพ์ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการ ดินสอ แล้วก็กระดาษแผ่นหนึ่งนะครับและสำหรับลูกทำลูกกระตาครับก็คือ เราจะทำการวาดลูกกระตาตรงนี้แล้วก็จะตัดกันครับ แล้วต้องทำกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับ เพราะมันมีของมีคมอย่างเช่นมีดคัตเตอร์นะครับ ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับเอาอาหารปลานะครับ มาเรียงกันที่เป็นสีเหลืองนะครับเอามาเรียงกันเป็นรูปวงกลมครับ พอเสร็จแล้วเอาอาหารปลามาติดแบบนี้นะครับ จะได้แบบนี้เลย ต่อไปนะครับ เราจะมาทำส่วนของหัวเป็ดกาบๆนะครับ ส่วนหัวนะครับ เราจะใช้อาหารปลา6หรือไม่ก็9อันนะครับ จะทำการเอาอาหารปลามานะครับ ชุบน้ำครับ เอามาใส่แล้วก็ดัดให้มันงอด้วยนะครับ จะได้แบบนี้ก็อาหารปลาอีกอันนึงนะครับ เอามาชุบน้ำรอบๆเลยนะครับ แล้วก็มาใส่ไว้ตรงกลาง
เป็นเกมกลาง
เรียบร้อยครับจะได้หัวเป็ดแบบนี้นะครับ และถ้าเราทำการงอตรงนี้ให้มันเข้าไปข้างในนะครับ งอมันเข้าไปพอเสร็จปุ๊บมันจะได้หัวเป็ดเป็นแบบนี้นะครับ และขั้นตอนต่อไปเราจะทำส่วนปากของเป็ดนะครับ ให้เราเอาสีส้มอันหนึ่งนะครับบีบให้แบนเราจะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ ทำการ ตัดตรงนี้ครับ เอา แบบนี้ครับเอาตัวเป็ดมาครับ ตอนนี้น้องเป็ดของเราก็จะมีปากแล้ว ต่อไปเราจะทำส่วนของตาเป็ดนะครับ ตาเป็ดจะตรงไหนครับ ตาสองอันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่น้องเป็ดเรามีตาเล็ก นี่นะครับน้องเป็ดเรา